เหตุสลดใจเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ เป็นเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ร้านประดับยนต์กลางดึกย่านนวมินทร์พบผู้เสียชีวิต ห้า ราย สองใน ห้า ก็เป็นเด็กเล็กด้วยนะครับ โดยเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับตำรวจสน.ลาดพร้าวรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์มีผู้ติดอยู่ภายในซอยนวมินทร์ เก้าสิบเก้า ย่านบึงกุ่มจึงเข้าตรวจสอบพร้อมรถดับเพลิง สิบ คัน เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครับประกอบกิจการในชื่อของลิ้มธงชัยเจริญยนต์พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงควบคุมเอาไว้ได้เหลือเพียงการระบายกลุ่มควันเมื่อไปสำรวจในพื้นที่นะครับคาดว่าต้นเพลิงเกิดจากชั้นที่สองก่อนจะลุกลามไปชั้นที่สามแล้วไหม้ไปทั่วอาคารพบผู้รอดชีวิตห้ารายและเสียชีวิตภายในอาคารอีกห้ารายด้วยกันเบื้องต้นผู้สูญหายภายในอาคารทั้งห้ารายประกอบไปด้วยนายจำรัดธงชัยวัฒนอัมพลอายุสามสิบห้าปีนางภัทราธงชัยวัฒนอัมพลอายุหกสิบแปดปีนางสรินทิพย์สุทธิพงษ์ชัยกุลอายุสามสิบสี่ปีเป็นภรรยานายจำรัดและมีบุตรอีกสองคนที่เสียชีวิตนะครับเด็กหญิงสรัญญาสุทธิพงษ์ชัยกุลอายุหนึ่งปีและเด็กหญิงสรันดาสุทธิพงษ์ชัยกุลหนึ่งปีทั้งสองคนเป็นลูกฝาแฝดทั้งห้าคนติดอยู่ภายในชั้นสองของอาคารก็สันนิษฐานว่าพยายามจะหนีแต่ว่าติดมุ้งลวดติดเหล็กดัดนะครับแล้วก็สำลักควันและถูกเพลิงไหม้เสียชีวิตทั้งหมด ช่วงเช้าครับ เจ็ดนาฬิกาพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็บอกว่าอาคารหลังนี้ก่อสร้างมานานแล้วมีการติดตั้งเหล็กดัดที่ตัวอาคารเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายสี่คูหาเนื่องจากอาคารดังกล่าวประกอบกิจการและประดับยนต์อย่างไรก็ตามต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดโดยพลตำรวจโทสานิตก็ยังได้ฝากเตือนประชาชนให้ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนออกจากบ้านและช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนขอให้ระมัดระวังการจุดธูปเทียนด้วยและเจ้าหน้าที่เองก็จะมีการนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดออกจากที่เกิดเหตุเพื่อไปตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนจะส่งมอบญาติไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ามีการไปสอบถามผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยได้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดด้วยเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็น
โอ้ ค่ะ
เรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าลัดวงจร
อืม
ทุกๆปีเราจะได้ยินข่าวลักษณะนี้โดยเฉพาะยิ่งพวกธูปไฟฟ้าเทียนไฟฟ้า
อืมใช่
แล้วพวกนี้เนี่ยบางทีเราเปิดไว้ข้ามวันข้ามคืนแล้วมันมีความร้อนสะสมถึงจุดหนึ่งด้วยสภาพการที่ใช้มานานเนี่ยสายไฟมันเปื่อยอุปกรณ์มันเปื่อยมันทนความร้อนไม่ไหวมันก็ลุกไหม้ขึ้นมา
อืม อืม อืม